สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ หยิบข่าวนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟังกัน คิดซะว่าเป็นข่าวบันเทิงก็แล้วกันนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าลูกชูวิทย์ฟาดเดือด แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ แหกตาดูซะบ้าง ใช้เส้นพ่อ VIP ยังไงเป็นได้แค่พลทหาร เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายเติมตระกูลกมลวิศิษฎ์ซึ่งเป็นลูกชายของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เติมตระกูลเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เติมตระกูลกมลวิศิษฎ์ เนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ถ้าคุณพ่อเส้นหรือฝากแบบ VIP จริงๆแล้วให้ผมเป็นได้แค่พลทหาร ก็ขอบคุณพ่อนะครับ น้อยใจตายเลยครับพลทหารเติมตระกูลทหาร VIP ยังไงก่อนครับไอ้ทนายซิลิโคนฟิลเลอร์ยังไงครับ ว่าแต่ผมเนี่ยวิดพื้นกับดึงข้อโหดที่สุดในรุ่นนะครับแล้วก็กินเก่งที่สุดของหน่วยเลยนะครับอันนี้ไม่ได้โกหกแถมยังลงไปเก็บขี้ในบ่อใต้ตึกหน่วยก็ลงมาแล้วเหม็นมือไป 2-3 วัน แล้วทหารรุ่นพี่เนี่ยบอกว่าไอ้เติมมันกินเปลืองจัดเลยโดยเฉพาะกุนเชียง จริงๆก็อยากจะเป็น VIP เหมือนตั้มอยู่เหมือนกันนะครับมีคนช่วยยกกระเป๋ามีตำรวจเดินตาม แต่ก็คิดเสมอนะครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่ชอบอยากจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปซะมากกว่า ผมเคยเป็นแค่พลทหารธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปไม่ใช่ VIP นะครับเป็นพลทหารอยู่ที่กาญจนบุรีพลร.9 ซึ่งขึ้นชื่อว่าโหดซะด้วยซ้ำไป แต่ผมว่าการเป็นทนายเนี่ย ควรจะหาเวลาไปช่วยเหลือสังคมแบบทนายประชาชนจะดีกว่าไหมครับ ดีกว่ามาหาเรื่องคนอื่นเขานะครับ คือข้อมูลเนี่ยมันต้องมีสิครับไม่ใช่พูดแบบเลื่อนลอยทิ้งขี้แล้วก็หายไปอยากให้ตั้มโบท็อกเป็นคนเดิมซะแหกตาขึ้นจะได้ดูฉลาดหน้าจะได้ไม่แหกนะครับ